ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ มันได้ไอ้นี่ ข้าวได้ไอ้ ปุ๋ยใบมะขามจ้ะ อยู่ใต้ต้นมะขาม งามมากเลยค่ะ ก็ได้ใบมะขามเพื่อนๆตรงนี้นะ ใบมะขามเป็นปุ๋ยอย่างดีค่ะ อยู่ในนาข้าวข้าวก็จะงามมากเลย สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยลมเย็นสบายมากเลยจ้ะ ข้าวก็พลิ้วสวายเลยจ้ะโอ้ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมคลิปด้วยนะคะ สวัสดีจ้า